สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ตาชนบทมาแล้ว ยายมาเดินเล่นออกกำลังกายกับแฟน จะเดินไปถึงโน่นแหละ พวกต้นไม้โน่นแหละ เนาะ ไปกับ <laughs> อากาศดี ก็เลยมาเดินเล่นกัน ทุ่งเขียวๆนั่นก็คือทุ่งข้าวสาลีนะเพื่อนๆ เนาะ ทุ่งข้าวสาลี ทุ่งข้าวสาลี ถ้ายายมาไปกับแฟนคงไปไม่ไกลหรอก ถ้ายายเดินมากับเพื่อนที่เล่นกีฬาด้วยกัน เห็นไหมต้นไม้น่ะ เดินไปถึงโน่น ถึงโน่น ถึงโน่น อ้อมมาโน่น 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 มาโน่น มาโน่น เดินตามป่านะ แล้วก็เข้าหมู่บ้านไปที่โบสถ์ แล้วก็กลับบ้าน เนาะ นั่นแหละ อันนี้ ไปกัน ชัดชี
Nix, Schatzi.
<laughs> นี่ชาวเอ็นมานะ คามารา บายบาย <laughs> นี่ที่รัก ที่รัก ชัดสีที่รัก
Was ist hier right?
ที่รักอะอะไรนะ darling darling ที่รัก <laughs> darling <laughs> ชัดสีกับที่รัก
Darling.
นี่วันนี้เดินออกกำลังกายกับพี่หมื่น Mein Schatz, mein Liebling, meine süße Mausi, Mausi. <laughs>
Warum nicht fürs Fuß?
In Thailand zurück, wo die Reih Spitze von Reih hier, grüne, wo die, wenn, was Name von Saatgut, dann Reih grün, dann mit Hand, dann steckt dort, dort, aber muss schneiden Spitz weg. Aber du kannst nicht ganz so Schwung vor Buffalo fressen, ne? Dann wie deine Schafe
Dann.
kann nicht hoch zurückkommen.
Ja, ja.
Musst du ein bisschen Streu, Streu.
Zu wenig Stroh mit dazu.
Ein bisschen, nee, ein bisschen nur ein bisschen wenig Streu, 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 dort darf nicht ganz so Schwung essen.
Ja, ja, sonst bringt es Probleme.
What denkst du, was Pflanzen hier?
Du, ich habe keine Ahnung. Auch das ist nicht Quatsch.
บางอาจจะปลูก
Glaube ich.
อันนี้อาจจะปลูกข้าวโพดก็ได้นะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหม ข้าวโพด ข้าวโพดหรือมันฝรั่ง หรือถั่วลันเตาเนาะที่ เขา
Riecht nach Kartoffeln hier.
อาจจะเป็น โอ้ตดดำ vielleicht Kartoffeln เนาะ Ich wollte ihr tauschen mit hier. นู่น น่าจะเป็นมันฝรั่งเนาะ มันหอม <laughs> หอมเหมือนมันฝรั่ง น่าจะปลูกมันฝรั่งนะเพื่อนๆ เนาะ นี่ถึงแล้ว ปลาเล็กๆเล็กนิดเดียวเองป่า เคชวนแฟนยายตาเดินมา ออกกำลังกายหน่อย แค่นี้ทำแป๊บเดียวก็เสร็จเนาะก็ทำด้วยเครื่องจักร มันก็สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ต้นไม้ แบบว่า ไม่มีใบเนาะ เห็นไหมตรงเขาดักยิงสัตว์นี่ ตรงที่เขาดักยิงสัตว์ก็ไม่ใช่ว่าใครจะยิงได้ยิงเอานะเพื่อนๆสำหรับคนที่เขามีที่ สำหรับคนเขามีที่เขาถึงจะ มายิงได้แล้วก็ต้องมีใบ อนุญาตให้ยิง เนาะไม่ใช่ว่าใครๆก็จะมายิงได้ ก็มีใบอนุญาตแล้วเขาก็จะมีช่วง หน้าฤดูไหน ให้ยิงแต่ตัวผู้หรือตัวเมียอะไรอย่างนี้ ต้องไปสอบอีกเหมือนใบขับขี่นั่นแหละเพื่อนๆจะยิงสัตว์เนาะ จะยิงสัตว์จะตกปลาหรือตกอะไรต้องมีใบ อนุญาตใบขับขี่ โอ้ ดูต้นไม้เนี่ย ใหญ่มากเลยเดี๋ยวกลับค่ะ ใหญ่ไหม ใหญ่เนาะ เดี๋ยวพาหาเห็ด <laughs> เดี๋ยวพาหาเห็ด โอ้ยพี่หมื่นเห็นอะไร เห็นเห็ดหรือ <laughs> พี่หมื่นเห็นอะไร
Seid ihr hier schon öfters langgelaufen?
ฮะ
Eure Gruppe hier schon öfters langgelaufen?
Nee, klar, du letztes Mal gelaufen bei Bierlau, dieses Jahr, aber ja, zurücklaufen, bi dort kann
Öfters.
ja,
Oft.
Aber muss schauen manchmal Weg nicht sauber, dann kann nicht, weil viel Brennnesseln, ja.
Mhm. Brennnesseln sind da viele.
Dann,
Mhm.
aber jetzt kann laufen jetzt, aber schauen wir mal, Dienstag, wie mancher kann nicht sprechen Deutsch, Moment.
Es einfach nicht mehr so geht.
นี่ไงตรงที่มีคนมา ผูกคอตาย มันไม่ใช่ป่าหรอกเพื่อนๆมันเป็นแค่ต้นไม้แต่ว่านนไปข้างหน้ามันจะมีป่าเล็กๆแต่แฟนยายคงไปไม่ถึงหรอกเกรงใจแก เนาะเห็นไหม น่าจะเป็นพรุนป่านะเนี่ยออกดอกอยู่ สวยนะดูหญ้าดูหญ้าสิเพื่อนๆเนาะแบบ แบบว่ามันฉ่ำมากเลยอะนะช่วงนี้อะไรๆก็แย่งกันออก นะ ฉ่ำมากเลย นะดู นี่ต้นนี้พวกนี้ต้นไอ้นั่นนะต้น ฮอลุนเดอ
Mhm.
เนี่ยที่ว่าใบมันเอา กินเป็นน้ำ ต้มจิ้มน้ำพริกได้แล้วก็ดอกก็เอาไปทอดไข่ได้ ลูกก็เอาไป ทำน้ำผลไม้ได้ นี่มีแต่ผักทั้งนั้นเลยนี่ เด็ดไป ลวกจิ้มน้ำพริกได้นี่มีแต่ยาทุกอย่างโอ้ มีแต่ยาทั้งนั้นเลย นะ นี่บัวบก บัวบกเดี๋ยวขยับลงพื้นก็บัวบก นี่ แต่เขาบอกว่าออกดอกเนี่ยถอนดูก่อน ถอนดูก่อน โอ้ย ถอนบัวบกโอ้ยดูยายตะว่าจะเอาถุงมาลืมเลย โอ้จมโอ้ย ถอนไม่ได้ บัวบกถ้าถอนมามันจะมีถ้าเป็นบัวบกไม่ได้ ถอนมามันจะมีนี่เห็นไหมมันจะมี เหมือนกระชายก็ใช่เลยใช่บัวบกเลยนะเพื่อนๆมันจะมีหัวนี่ มันจะมีหัวแบบนี้นี่ เห็นไหมนี่ใช่เลยนี่ แต่มันมีดอกแล้วกินไม่ได้เราก็จะไปกิน อย่าไปกินอันที่เป็นดอกเนาะกินอันที่อ่อนๆ โอ้ยว่าจะเอาถุงมาลืมเอาถุงมาเลยนี่ นี่ น่ากินเนาะ น้ำพริก น้ำพริกโอ้ยแฟนยายตาเดินไปทางโน้นยายไม่เคยเดินไปทางโน้นสักทีหนึ่ง ทางนี้ไม่เคยเดินนะ เดินแต่ไปทางโน้น ถ้ามากับแฟนถ้ามากับเพื่อนๆจะเดินไปทางโน้นที่ยายเล่าให้ฟังนะ ที่ยายเคยถ่ายให้ดู เดินไปทางโน้นแล้วก็อ้อมไปทางหมู่บ้าน ทางนี้ไม่เคยเดิน ไหนล่ะแฟนยายตาไปถึงไหนล่ะ ไปกัน โอ้ยนี่โอ้ยเดี๋ยวได้ถ่ายดอกไม้ป่าให้ดู บัวบก นี่ นี่นี่ นี่ โอ้ย เดี๋ยวเอาดอกไม้ป่า บัวบกบัวบก นี่ เห็นไหมสวยนะ ปีก่อนยายเคยได้ ปลายเดือนนี้แหละโอ้ยปลายเดือนหน้า ยายเคยเดินกับเพื่อนๆไปโอ้ดอกไม้ตามทาง นี่มันทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนี่ จะถ่ายให้ดู ช่วยชมดอกไม้ป่านี่ บัวบกบัวบกกินได้นะคะ น่าจะใช่นะเห็นเขาบอกว่ามันมีคู่แฝดยายก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ถอนให้ดูแล้วดอกมันเหมือนกันไหม จะว่าบัวบกแล้วมันไม่ใช่เดี๋ยว FC จะ มีดราม่าอีกก็ต้องถอนดูด้วยเพื่อนๆว่ามันเหมือนอย่างที่ยายเอาให้ดูไหม ถ้าถอนดูถ้ามันมีหัวก็คือว่าใช่ ถ้ามันมีหัวเห็นเขาบอกว่ามันมี มีใช่ใช่ใช่ เห็นไหม นี่มากับพี่เหมือนอย่างนี้มันก็ยายมันก็ได้จริงๆแล้วก็เดินมาเนาะบางทีเนาะ แต่ว่าถ้ามากับ แฟนเพื่อนยายตาก็เอาแต่โทรศัพท์มาอย่างเดียวก็วิ่งตามเขาถ่ายตามเขาอันนี้มากับพี่เหมือนก็ มีโอกาส พา FC ชม โอ้ยเต็มเลยเพื่อนๆ โอ้ยนี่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  เต็มเลย นี่มันยังไม่บอกมันยังไม่ออกดอกเยอะนะมันแค่เพิ่งเริ่มต้นเองนี่ เห็นไหมมันแค่เพิ่งเริ่มต้นเองนู่นนู่นไปถึงข้างบนนู่นอุ้ยเพียบเลย อุ้ยเพียบเลย อู้ เหมือนในนั่นเลยไม่จะเหมือนกระเทียมป่าเลยนะแต่อันนี้มันออกโอ้ยออกดอกเหลืองอารามเลยนี่เต็มเลยเต็มเลย นี่ โอ้ย มันยังไม่ออกเยอะนะเนี่ย นู่นนู่นข้างบนอุ้ยนู่น สะออนไหมสะออนกันไหมเดี๋ยวต่อไปอันนี้นี่ไอตัวนี้นะไอตัวนี้ก็คือ จะเหมือนผักลืมผัวแต่ออกดอกสีม่วงนี่มันก็ยังไม่ออกเห็นไหมกังปะกุ้มปะกุ้มอยู่ เนาะ ไม่รู้ว่าต่อไปเพื่อนยายจะเดินมาทางนี้หรือเปล่าแต่ทางนี้ไม่เคยเดินมาเลยดูมันดูมัน นู่นนู่นขึ้นไปข้างบนนู่นเนาะ อยากขุดไปปลูก อยากขุดไปปลูก Hast du gesehen gelbe Blumen hier voll Kram schade keiner Plastik mit ไปต่อไปต่อไปต่อดูเยอะมากเลย นะ Ecke hier noch nie laufen.
Was? Hier sind wir schon mal lang gelaufen, wir zwei.
Wann?
Hier hinten rum und sind hier durchgelatscht.
Ich weiß nicht mehr.
Und dann habe ich geredet, da wenn der dort vorne am Teich die Pflanzen rausmachen und so, kannst du auch nicht entsinnen.
Ich mit meiner Fan, mit meiner hier Sportgruppe noch nie laufen Ecke hier.
Wir sind hier schon mal so lang gelaufen.
Aber hier, hier kann nur schönนะ
Ja. Schau da das Loch im Baum.
โอ้ยนี่เต็มเลยนะเสียดายเนาะ มองเห็นไหม เต็มมากเลยมายายจะพาไปดู เนาะ เห็นไหมเดี๋ยว เนาะเดี๋ยวจะซูมให้ดู ซูม นั่นแหละซูมแล้วไม่ไปนู่นเหลืองๆเห็นไหม มันทั้งนั้นเลยนู่น นู่น เยอะมากเลยเสียดายมันมองไม่ค่อยเห็น มันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ดูต้นไม้ใหญ่ๆเอาเนาะ ดูกิ่งไม้ดูท้องฟ้า ดูข้างบน <laughs> สงบเงียบ นี่โอ้เดินไปทางโน้นได้เนาะแต่แฟนยายตะเดินไปไม่ได้หรอกมันไกล เดินอ้อมไปด้านโน้นน่ะแต่มันไกล เยอะมากเลยบัวบก เพียบ
Wir sind irgendwie hoch und sind dann da hinten runtergekommen, hier lang.
Wirklich?
Ja. Okay, gehen wir wieder.
Okay. Zurück. Schön.
Hm, sieht gut aus, ne? Und dann ein Häuschen.
ไปกลับแล้วเพื่อนๆเนาะ กลับแล้วกลับแล้ว เดินไกลไม่ได้ พี่เบิร์นเมื่อย จริงๆอยากเดินอ้อมไปทางโน้นน่ะ แต่ว่า อย่างว่าเลยชวนข้างบ้านมายายก็ไม่ ได้ถ่าย ช้าๆแบบนี้ให้ FC ดูหรอก <laughs> เนาะต้องมากับแฟนนี่แหละถึงได้ใช้ได้ถ่ายได้ อธิบาย ให้ FC ฟัง ถ้ามากับข้างบ้านก็ เขาเดินอย่างเดียวเนาะ จะมาให้มัวเขานั่งรอละ เราก็เกรงใจเขา ก็ทนทนหน่อยเนาะวันไหนเวลายายไปเดินกับเพื่อนๆเวลายายถ่ายให้ดู ผลไม้ข้างทางอะไรอย่างนี้เนาะ เดินขึ้นเนิน เห็นไหมเรามาจากตรงนี้แหละเมื่อกี้ เนิน ขึ้นเนิน ขึ้นเขา ข้าวสาลีเขาจะเหมือนข้าวบ้านเราอะเนาะ นี่ไง จะเป็นแบบนี้ มันก็จะคล้ายมันไม่ใช่เหมือนข้าวมันก็จะคล้ายๆหญ้าเนาะ บอกไม่ถูกนี่ต้นเขา นะ อันนี้ข้าวสาลีข้าวไม่ใช่ข้าวบาเล่นะ ข้าวบาเล่ก็น่าจะต้นคล้ายๆกันเลย นะดูถ้าบ้านเราก็นึกว่าต้นหญ้าเนาะ มันคล้ายๆต้นหญ้าเลย แต่ยายไม่เคยดูใกล้ๆไอ้ข้าวบาเล่ ต้นมันเหมือนกันเปล่ายายว่ามันเหมือนกันอะไรเนาะ ไปกลับบ้านแค่นี้แหละเพื่อนๆ ดูก่อนถ้าเผื่อเดินไปข้างหน้าเผื่อถ่ายให้ดูอีกไม่รู้ว่าวิดีโอยาวแค่ไหนแล้ว รถเขา พรวนดิน น่าจะปลูกมันฝรั่ง เนาะ นี่ไป ถึงบ้านแล้วนี่หมู่บ้านเนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง นี่